นี่มาขึ้นมงคลที่ว่ามีค่ามากต่อการปฏิบัติก็คือคาโตจะนิวาโตจะ ตุถีจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง มีอยู่5มงคลด้วยกันนะ1คารโว คารวะเคารพนะคารโวก็คารวะเคารพนั่นเอง2นิวาโตประพฤติถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตนนะ3สันตุถีสันโดษ4กตัญญู5การฟังธรรมตามกาล เรียกว่าฟังธรรมตามสมัยเอตัมมังคลมุตตมังแต่ละอย่างนี้เป็นเหตุแห่งความเจริญทั้งนั้นเลย มาดูคำอธิบายในหน้า198กล่าวว่าความเคารพ การทำความเคารพความเป็นผู้มีความเคารพตามสมควรในพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าสาวกของพระตถาคตอาจารย์อุปัชฌาย์มารดาบิดาพี่ชายพี่สาวเป็นต้นเป็นผู้ควรประกอบความเคารพชื่อว่าคารวะ คือตั้งบุคคลเหล่านี้เอาไว้ในฐานะที่หนักแน่นเรียกว่าเคารพ คารวะนี้นั้นเป็นเหตุแห่งการไปสู่สุคติความเคารพนะเป็นเหตุแห่งสุคติเลย บุคคลกระทำความเคารพผู้ที่ควรเคารพสักการะผู้ที่ควรสักการะนับถือผู้ที่ควรนับถือบูชาผู้ที่ควรบูชาตรงนี้นี่ชี้ชัดเลยใช่ไหม เดี๋ยวไปเคารพสิ่งที่ไม่ควรเคารพเข้าแล้วยุ่งมากเลยนะ ที่ปัญหาตอนนี้ก็คือเคารพในผู้ที่ไม่ควรเคารพสักการะผู้ที่ไม่ควรสักการะนับถือผู้ที่ไม่ควรนับถือบูชาผู้ที่ไม่ควรบูชาอันนี้มันอัปมงคลเนี่ยทีนี้บางคนก็บอกเขาเคารพเขาเคารพแต่สำคัญมากทางธรรมะถือว่าผู้มีคุณควรแก่การเคารพนับถือและบูชาตรงนี้เป็นสาระสำคัญ เพราะกรรมนั้นคือเพราะการเคารพบูชาผู้ที่สมควรก็คงไม่ผิดเพี้ยนกับข้อปูชาจะปูชนียานังนะเป็นมงคลแนวเดียวกัน ฉะนั้นการเคารพบูชาผู้ที่ควรบูชานั้นนะที่ยึดถือไว้บริบูรณ์อย่างนี้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เห็นไหมผลแห่งบุญอันนี้นะทำให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้าเขาไม่ถึงสุคติโลกสวรรค์หากเขามาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้มีตระกูลสูงในประเทศที่กลับมาเกิดเรียกว่าเป็นคนที่คนจะต้องเคารพนับถือและบูชาเนี่ยนะเป็นคนที่คนทั่วๆไปเห็นแล้วก็ต้องหลีกทางให้ว่างั้นเถอะเพราะเป็นคนที่ควรแก่การเคารพและยำเกรง อันนี้อยู่ที่ไหนอยู่ในจุลกรรมวิภังคสูตรเนี่ยนะที่กล่าวไว้อย่างนี้ว่าการเคารพผู้ที่ควรเคารพสักการะผู้ที่ควรสักการะนับถือบูชาผู้ที่ควรนับถือบูชาเนี่ยนะอันนี้เป็นเหตุแห่งสุคติโลกสวรรค์กลับมาเป็นมนุษย์ก็ตระกูลสูงตระกูลสูง เพราะฉะนั้นนี่ชาติตระกูลนี้ก็นับว่าสำคัญมากในหมู่มนุษย์ทั้งหลายถ้าประเทศไทยนะบางคนก็พอมองเห็นอยู่แต่ถ้าอินเดียนี่เห็นชัดเลยนะไปเกิดตระกูลบางอย่างเข้านี่ก็เดือดร้อนแน่เขาไม่ให้ดื่มน้ำบ่อเขาหรอก ก็ความเคารพนี้ก็สำคัญนะเราก็เคารพบูชาพระพุทธเจ้าใช่ไหมผู้ที่ควรแก่การเคารพนะอิติปิโสภควาเนี่ยสวดไปเหอะถ้าเข้าใจแล้วก็นั่นแหละเป็นสิ่งที่ควรเคารพที่สุดเลยนะถ้าเคารพไปตามนั้นนี่ก็เป็นมงคลโดยส่วนเดียวถ้าเคารพก็เคารพอย่างนั้นแต่ไม่ใช่เคารพทั่วไปหมดเลยนะใครจะว่าไงก็เชื่อเขาไปหมดเคารพทำตามหนักแน่นไปหมดอันนี้ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลเลยนะ ถ้าอยู่กับพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์บอกให้ทำยังไงแล้วทำตามนะไม่เสียหายแต่ถ้าไปเคารพไปนับถือผู้ที่ไม่ควรแก่การเคารพไปทำตามเขาบอกหมดเลยนะ เสียหายอย่างมากเช่นไปเคารพนับถือมิจฉาทิฏฐิบุคคลเนี่ยนะ ถ้ายิ่งเชื่อมากทำตามมากเสียหายเท่านั้น แต่ถ้าไม่ทำตามยิ่งไม่ทำเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะมีอยู่นะใน ปาสาธิกะสูตรเนี่ยแสดงไว้อย่างนั้นเลยว่าถ้ามิจฉาทิฏฐินะถ้ายิ่งไปทำตามเนี่ยยิ่งเสียหายเท่านั้น เนี่ยนะแต่ถ้าไม่ทำตามดีสัมมาทิฏฐิถ้าทำตามดีถ้าไม่ทำตามเสียหายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็ศึกษาแยกแยะให้ดีพันบุคคลที่ควรเคารพนับถือเป็นต้นเนี่ยจะต้องแยกแยะให้ดีทีนี้เราจะเอาอะไรเป็นเครื่องวัดว่าบุคคลใดควรนับถือไม่ควรนับถือ เอาอะไรเป็นเครื่องวัด ง่ายๆย่อๆที่เราคุ้นเคยบ่อยมากนะเอาศีลเป็นเครื่องวัดหนึ่งนะศีลสองสมาธิสามปัญญาสี่วิมุตติห้าวิมุตติญาณทัศนะอย่างสิ่งนี้พระพุทธเจ้ามีบริบูรณ์ใช่ไหมสาวกก็มีโดยเอกเทศมีเป็นบางส่วนนั้นเราก็นับถือตามสมควรแก่ฐานะนั้นๆ หรือเหมือนอย่างที่พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมะ เป็นที่ตั้งแห่งความไม่เสื่อม7ประการนี้7ประการเป็นไฉน นะถ้าใครไม่อยากเสื่อมนะให้เคารพ7อย่างนี้หนึ่ง เป็นผู้มีความเคารพในพระพุทธเจ้า สองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระสงฆ์สี่มีความเคารพในสิกขาห้ามีความเคารพในสมาธิหกทำความเคารพในความไม่ประมาทเจ็ดทำความเคารพในปฏิสันถาร ผู้ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าหวังเลยว่าเขาจะมีศรัทธาที่มั่นคงในพระพุทธเจ้าใช่ไหมพระพุทธเจ้าว่าพระองค์เป็นพระอรหันต์เป็นต้นนี่ข้อแรกใช่ไหมสองทำความเคารพใน พระธรรมว่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นธรรมที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เนี่ยที่มีปัญหาก็คือไม่เคารพในพระธรรมก็เลยปฏิเสธพระธรรมนั่นแหละนี่ที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง ถ้าเราดูไปแล้วนะที่เสียหายนะโดยมากแล้วอัปมงคลเพราะขาดความเคารพอันนี้หนึ่งไม่เคารพพระพุทธเจ้ากล้าปฏิเสธคำของพระพุทธเจ้าไม่เคารพในพระธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วสามก็ไม่เลื่อมใสในผู้ที่ปฏิบัติดีก็ไม่เคารพในพระสงฆ์ที่สำคัญก็ไม่เคารพในสิกขาอีกนะไม่เคารพในอธิศีลสิกขาที่จิตตสิกขาและอธิปัญญาสิกขาไม่เจริญสิกขาเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง นี่ต่อไปก็ไม่เคารพในอะไร สมาธินะก็ ไม่เจริญสมาธิละเลยสมาธิไม่สนใจในกรรมฐานนี่ก็เรียกว่า ขาดความเคารพไม่เจริญในศาสนาหรอก แล้วต่อไปอีกไม่เคารพในความไม่ประมาทนะก็แสดงว่าประมาทมากใช่ไหมเพราะไม่เคารพในความไม่ประมาท แล้วก็สำคัญนะไม่เคารพในปฏิสันฐาน ปฏิสันฐานแบ่งออกเป็นสองใช่ไหมอมิตรปฏิสันฐานกับธรรมะปฏิสันฐานถ้ามีปฏิสันฐานเนี่ยคำว่าปฏิสันฐานเหมือนอุดช่องโหว่นะ เหมือนอุดช่องโหว่กันปฏิสันฐานเนี่ยถ้าเอาอมิตรมาอุดหรือเอาธรรมะมาเป็นเครื่องอุดช่องโหว่เพราะปฏิสันฐานนี่เหมือนอุดช่องโหว่นะจะได้ไม่มีระหว่าง ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องความเคารพเนี่ยนะใน7ประการเนี่ยจะว่าสิ่งเดียวกันก็คือสิ่งเดียวกันเพราะพระองค์ตรัสว่าเมื่อบุคคลเคารพพระพุทธเจ้าเป็นฐานะที่จะมีได้ว่าเขาเคารพพระธรรม แต่ถ้าเขาไม่เคารพพระพุทธเจ้าไม่ใช่ฐานะที่จะเขาเคารพพระธรรม ถ้าเขาไม่เคารพพระพุทธพระธรรมไม่ใช่ฐานะที่จะเคารพพระสงฆ์ ถ้าเขาไม่เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่ฐานะที่เขาจะเคารพในสิกขาถ้าไม่เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในสิกขาไม่ใช่ฐานะเลยที่เขาจะเคารพในสมาธิถ้าเขาไม่เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในสิกขาในสมาธิไม่ใช่ฐานะที่จะเขาจะเคารพในความไม่ประมาทถ้าเขาไม่เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในสิกขาในสมาธิในความไม่ประมาทไม่ใช่ฐานะที่เขาจะเคารพในปฏิสันฐาน เพราะอะไรเพราะว่าบุคคลใดที่เคารพพระพุทธเจ้าชื่อว่าเคารพพระธรรมด้วยบุคคลใดที่เคารพพระพุทธพระธรรมก็จะชื่อว่าเคารพในพระสงฆ์ด้วยเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่ง เกี่ยวเนื่องกันนะในสัจจกะสูตรอังคุตรนิกายสัตตกะนิบาตที่พระสารีบุตรกล่าวถึงพันผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ด้วยความเคารพเหล่านี้เป็นไปเพื่อความเจริญโดยส่วนเดียวเราลองมาไล่ดูว่าเราขาดความเคารพอะไรบ้าง ถ้าขาดความเคารพในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร ก็บอกว่าเข้าไปในลานเจดีย์แล้วไม่ถอดรองเท้าเป็นต้นเรียกว่าขาดความเคารพในพระพุทธเจ้าฟังธรรมแบบตื่นบ้างหลับบ้างฟังอันนี้ก็เรียกว่าไม่เคารพในพระธรรมเห็นพระสงฆ์แล้วก็ พระต้องหลีกทางให้เป็นต้นเนี่ยนะนี่แหละก็เรียกว่าท่านว่าไม่เคารพในพระสงฆ์ สิกขาสามก็มีบ้างขาดบ้างส่วนใหญ่ก็ขาดนี่แหละไม่เคารพในสิกขาสมาธิไก่กระดิกหูงูแลบลิ้นก็ไม่ค่อยเจริญอันนี้ก็ไม่เคารพใน สมาธิใช่ไหมไม่ประมาทในกุศลนะกุศลต่อเนื่องไหมเนี่ยนะปฏิสันฐานเนี่ยอมิตรปฏิสันฐานธรรมะปฏิสันฐานอะไรมีบ้างล่ะก็ดูตามนั้นว่าควรไหมที่จะเจริญนะมงคลข้อนี้ก็สำคัญนะควรที่จะประพฤติให้ดีนะคารวะเจ็ดนะคารวะเจ็ดพระองค์ตรัสว่าเป็นอปริหานิยธรรมเป็นธรรมที่ไม่เสื่อมด้วย หานะแปลว่าเสื่อมนะอปริหานิยะก็แปลว่าธรรมที่ไม่เสื่อมเลย พระผู้มีพระภาคสอนให้เจริญเมตตาเพื่อกำจัด โทสะ ท่านผู้ใดที่รังเกียจโทสะก็ให้อยู่ด้วยเมตตาเนี่ยนะ เมตตาวิหารีเนี่ยนะให้อยู่ด้วยเมตตาเป็นไปกับเมตตา ถ้าผู้ใดรังเกียจราคะก็ให้ตั้งมั่นอยู่ใน อสุภกรรมฐานเช่นกายคตาสติเป็นต้นเนี่ยนะก็มาปรารภอสุภะทั้งที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง ถ้าใครรังเกียจความฟุ้งซ่านอกุศลวิตกตรึกไปเรื่อย ก็ให้เจริญอานาปานสตินะ ถ้าใครผู้ที่มัวเมาอยู่ด้วยความประมาทก็ไม่หมั่นระลึกถึง มรณานุสติมันพวกนี้ก็หมั่นปรารภตามนั้นให้บ่อยๆมากๆก็ชื่อว่าเคารพใน สมาธิ คือเราเนี่ยมันคิดอยู่แล้วล่ะแต่มันคิดอะไรคิดไปตามอำนาจของอกุศลวิตกทั้งหลายอันนั้นไม่ควรเพราะนิวรณ์มันกลุ่มรุมเอากรรมฐานอะไรที่มาปรารภแล้วนิวรณ์ไม่กลุ่มรุมนั่นแหละเรียกว่าเคารพในสมาธิเพราะว่าผู้ที่ขาดสมาธิเนี่ยนิวรณ์มันกลุ่มรุม มันแทนที่จะปล่อยให้นิวรณ์กลุ่มรุมก็ให้เป็นไปกับสมาธิให้เป็นไปกับกรรมฐานในการเจริญสมาธินั้นที่สำคัญที่สุดต้องมองว่าสมาธิเปรียบเหมือนยาลดอาการ เป็นยาลดอาการเนี่ยนะถ้าอาการของโทสะมันเกิดก็เมตตามาลดถ้าราคะเกิดก็อสุภะเป็นเครื่องลดเนี่ยนะแต่ถ้ากินยา 4-5 อย่างเนี่ยสลับกันตลอดเวลาไข้ไม่กำเริบเนี่ยนะก็ถ้าบริหารได้อย่างนี้ยาวๆอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นบาทอย่างดีในการพิจารณาอริยสัจ เรียกว่าเคารพในสมาธิแต่ใครไม่บริหารกรรมฐานแม้แต่ข้อเดียวเลยเรียกว่าไม่เคารพในสมาธิเลย ก็นี่ก็น่าคิดนะว่าถ้าผู้ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกรรมฐานเนี่ยนะ ก็นับว่าน่าเห็นใจเป็นอย่างมากนะมัน ขาดความเคารพในสมาธิเป็นอย่างยิ่งช่องโหว่แรงเหลือเกินมันควรที่จะมีกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเครื่องประจำจิตเป็นมิตรประจำใจเลยนะไปที่ไหนก็ไปด้วยกรรมฐานเหล่านั้นนั้น จากบ้านสู่บ้านจากเมืองสู่เมืองเจริญกรรมฐานไปเรื่อยเนี่ยนะ ก็ที่อกุศลวิตกสมัยก่อนที่เราไม่ศึกษาพระธรรมใช่ไหมร้องเพลงได้ไปเรื่อยเพลงหนึ่งสู่เพลงหนึ่งวนเพลงซ้ำๆก็ร้องไปนั่นแหละทำไมทำได้ล่ะแล้วกรรมฐานทำไมจะเจริญต่อเนื่องอย่างนั้นไม่ได้ที่จริงนะเราควรจะเจริญเมตตาอย่างในห้องเรียนเรานะเป็นห้องที่น่าเจริญเมตตาได้เลยเจริญโดยไม่ยากด้วยใช่ไหม เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเจริญเมตตากับคนดีมันเจริญไม่ยากคิดแล้วไม่ค่อยมีโทสะ นะโทสะมันเกิดน้อยเพราะเมตตานี่มันปฏิปักษ์โดยตรงต่อโทสะมันคิดให้เขาได้รับความสุขความเจริญคิดไม่ยากใช่ไหมเราก็ไม่กล้าคิดบาปกับเขาด้วยเดี๋ยวบาปคิดกับคนมีศีลด้วยโทสะเดี๋ยวบาปมากใช่ไหมเราก็คิดด้วยอำนาจเมตตาน่าจะเจริญไม่ยากก็ลองฝึกเนี่ยนะอย่างในห้องเรียนเราเนี่ยก็นับว่าเป็นผู้ที่มีศีลทุกคนก็เป็นผู้มีศีลใช่ไหมเราคิดให้เขามีความสุขน่าจะเจริญไม่ยากนะเจริญเมตตาเนี่ยอยู่ไม่ยากนัก ความเคารพในธรรมะทั้ง7ประการดังกล่าวไปเนี่ยนะเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์เคารพในสิกขาเคารพใน สมาธิเคารพในความไม่ประมาทและปฏิสันถารตัวที่สำคัญมากที่สุดก็เนื่องจากปฏิสันถารโดยเฉพาะธรรมะปฏิสันถารถือว่าเลิศกว่าปฏิสันถารทั้งปวงพันการที่เราทั้งหลายได้พบปะกันแล้วมีการสนทนามีการฟังธรรมเนี่ยนะปฏิสันถารถ้าตั้งอยู่ในความเคารพด้วยการปฏิสันถารในธรรมความเจริญอย่างอื่นๆก็จะมีขึ้นเช่นนะเห็น ท่านเจริญพุทธคุณไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะถ้าปฏิสันถารกันในลักษณะนี้บ่อยๆใช่ไหม ความเคารพในพระพุทธเจ้าจักมีขึ้นศึกษาพระธรรมคำสอนอะไรบ้างนะศึกษาแล้วเป็นยังไงกุศลจิตเกิดขึ้นบ่อยไหมอกุศลลดลงไปไหมการสอบถามกันลักษณะนี้บ่อยๆปฏิสันถารกันแบบนี้บ่อยๆจะยังอีกฝ่ายหนึ่งให้เจริญกุศลได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ธรรมะปฏิสันถารเหล่านี้เราทั้งหลายควรจะมี ควรที่ว่าทำอย่างไรเนาะกุศลที่ยังไม่เกิดก็จะได้เกิดขึ้นกุศลที่เกิดขึ้นแล้วจะได้เกิดได้อย่างบ่อยอย่างมากแล้วต่อเนื่อง มุทิตาต่อผู้ที่เขาเจริญกุศลได้บ่อยได้มากแสดงความกรุณาต่อผู้ที่กุศลไม่ค่อยเกิดนั่นก็อันนั้นแหละเป็นการปฏิสันถารที่นำไปเพื่อประโยชน์และความสุข แล้วก็ความเคารพนี่นับว่าสำคัญมากนะ